ผมชื่อเด็กชายจิรเมธปันขาวครับ วันนี้ผมจะพา พาทุกคนมาดู เพลงจีเหลินและเพลงคิดถึงเหลือเกินนะครับ แล้วก็ ให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่าน กดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ ผมร้องนะครับ ครับ เป็นผู้บ่าวขึ้นใหม่จีบสาวบ่ทันเป็นเลิกเรียนแลนเล่นเป็นหมู่เด็กน้อยบ่ล้นเดียวกันก็ไปนิดหน่อยเสียเด็กหน่อยบ่สามปอสี่นักเรียนบ่เคยขาดขี้ขาดก็โทรไปตัวกลัวคนปวดหัวมื้อนี้ขอลาป่วยเด้อคุณครูเด้อเอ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 อเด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 บ่ได้ขึ้นมสอง เรียนกับสาวหลายอยากจีบก็อยากตายอยากมีเจ้าคนสาวว่าไอ้เหี่ยวใส่บอนว่าไอ้นอนตื่นสายว่ามาก็อยากอายว่าไอ้ใส่คำเพิ่นจังแม่นเพิ่นคัง คือบ่รู้โตนข่อยแหน่ อยากมีผู้สาวคือจังได้ลามาหาน้องลาหัวซาคำเพิ่น เศร้าเหี่ยวแล้วครับเศร้าเหี่ยวใส่บอนแล้วครับ เศร้าใส่แล้วครับเศร้าใส่เป็นเบิร์ดแล้วครับ เอาสันบอเอาสันบอมาเป็นแฟนกับอายบอเอาสันบอเอาสันบอมาเป็นแฟนกับอายบอ มาเป็นแฟนกับอายบอ จะเป็นเพลงคิดถึงเหลือเกินนะครับ อืมเอคิดถึงเหลือเกินเมื่อไรจะนานเหลือเกินอยากเข้าไปหน้าเมื่อแล้วบอกว่าและเจ็บที่หูเบาเบาคิดถึงเหลือเกินตอนนี้เธออยู่ที่เดินอยากเข้าไปนะว่าเธอบอกรักก็เจ็บที่หูเบาเบา โอ้ครับผมขอถามหน่อยมีผู้สาวมาอ่อยผมจังเสียจังได้ ก็อยากมีแฟนย้อนว่าท่านหอดไว้อย่านี้แม่เสียใจเพิ่นอยากให้ตั้งใจเรียน ยังเหี่ยวใส่ปอนให้แม่ซักให้ยังของเรื่องนี้พอใส่งามไปโรงเรียนคือฟ้าคาเซ็ตน้อง สาวคาเฮียนคือบอกว่าเขียนเรียนโจตะกอนพากันมาตอดเงาใส่งึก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 เจ็บเจ็บจังเลย ผู้สาวก็น้อยมันฮัดอ่อยฮัดแอบบ่เป็นตาแซ่บดอกอีหลาข้าเฮียนสิบอกคุณครูว่าพวกสูงนี่เรียนกันบ้านบ่เขียนไปหาอ้อยแต่ผู้บ่าว ดาดาดาอุกาอุกา ดาดาดากะ กะ